ท่านพระครูรู้ไหมว่าการเผากงเต็กในงานศพ มีจุดประสงค์อะไร สมภารวัดไทยงังถามสมภารวัดป่ามะม่วง ท่านพระครูตอบว่า ผมถามคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยดู เขาบอกว่า เพื่ออุทิศให้ผู้ตาย อย่างคนมีเงินมากๆหรือพวกเศรษฐีนะครับ เวลาเขาเผากงเต็กครั้งหนึ่งหนึ่ง หมดเงินไปตั้งหลายแสน ผมยังเสียดายแทน ทำไมถึงแพงนัก ที่เมืองจีนไม่แพงอย่างนั้น เจ้าอาวาสวัดไทยงังบอกกล่าว โยมเสียมซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยจึงพูดขึ้นเป็นภาษาจีนเพื่อรับรองคำพูดของท่านพระครูว่า ไม่แพงหรอกค่ะหลวงพ่อ บางคนเขามีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน ทำให้พ่อแม่แค่นี้ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกค่ะ เศรษฐีข้างบ้านหนู หมดค่าเผากงเต็กไปเป็นล้านกว่า เพราะเขาสวดทุกวันแล้วก็เผากงเต็กทุกวัน ตอนเตี่ยหนูตายหนูก็หมดเงินไป500,000กว่า เพราะค่าเผากงเต็กก็200,000แล้วค่ะค่าเผากระดาษนี่นะหรือ 200,000 สมภารวัดไทยงังไม่อยากเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะหลักฐานเป็นคนบอกเอง นี่ขนาดหนูไม่ได้เป็นเศรษฐีนะคะ ถ้าเป็นคงจะเผาเป็นล้านเหมือนกัน หลักฐานยังคงยืนยัน ลองบอกมาสิว่า ทำไมต้องเผาเงินทิ้งมากมายออกอย่างนั้น สมภารวัย80เศษอยากทราบรายละเอียด ไม่ได้เผาทิ้งนะคะหลวงพ่อแต่เราส่งไปให้คนตายใช้ เราเอากระดาษมาทำเป็นตึกเป็นคนใช้เป็นรถเบนซ์เป็นเครื่องบินเป็นเงินเป็นทองมากมายก่ายกอง เพื่อจะให้คนตายเอาติดตัวไปใช้ในโลกหน้า เขาจะได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีอีกหรือคนที่ไม่ได้เป็นเศรษฐีก็จะได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีเพราะมีพร้อมทั้งตึกรามบ้านช่องรถเบนซ์เครื่องบินแล้วก็ข้าทาสบริวาร โยมเสียมอธิบายฉอดๆตามประสาคนช่างพูด พวกที่มีอาชีพทำกงเต็กรวยกันเลยนะครับหลวงพ่อ ถ้าเผากระดาษกันทีหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านแบบนี้ คนทำกงเต็กขายก็รวยแย่ ท่านพระครูให้ข้อสังเกต แต่อาตมาว่าโง่นะ คนที่เอาเงินไปเผาทิ้งตั้งมากมายอย่างนั้น โง่มาก คนฉลาดเขาไม่ทำกัน เจ้าอาวาสวัดไทยงังพูดตรงไปตรงมา ทำไมหลวงพ่อมาว่าฉันโง่ทำบุญอุทิศให้พ่อแม่เป็นเรื่องโง่เง่าเต่าตุนหรือ โยมเสียมเริ่มโกรธความโกรธทำให้หล่อนกลับมาพูดภาษาไทยเพื่อจะเน้นว่า บัดนี้หล่อนเปลี่ยนสรรพนามจากหนู มาเป็นฉัน และหากผู้ที่หล่อนพูดด้วยไม่ใช่พระ หล่อนจะเปลี่ยนเป็นกูโทษฐานที่มาว่าหล่อนโง่ ก็คนที่เอาเงินมาเผาทิ้งทีละมากมายอย่างนั้น เป็นคนโง่ หรือคนฉลาดล่ะ ตอบอาตมามาสิ สมภารวัย80เศษพูดด้วยเสียงปกติ ไม่สนใจอาการโกรธขึ้นปึงปังของหล่อน ฉันไม่ได้เอาเงินมาเผาทิ้งแต่ฉันทำบุญไปให้เตี่ยฉัน คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่เป็นคนโง่อย่างนั้นหรือ หล่อนเถียงไม่ลดละ คนที่มีความกตัญญู อาจโง่หรือฉลาดก็ได้ แต่คนที่เอาเงินไปเผาทิ้งนั้น โง่อย่างเดียว ไม่อาจเรียกว่าคนฉลาดได้เลย ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันทำบุญไปให้เตี่ยแล้วหลวงพ่อจะมาว่าฉันโง่ได้ยังไง ท่านพระครูเห็นเรื่องจะลุกลามไปกันใหญ่จึงถามภิกษุวัย80เศษว่า หลวงพ่อครับ คนในประเทศจีนเขาเผากงเต็กด้วยจุดประสงค์อะไรครับ สมภารวัดไทยงังตอบว่า เพื่อเตือนสติคนเป็น มิใช่เพื่ออุทิศให้คนตาย การเผากระดาษที่ทำเป็นรูปบ้าน รูปรถ หรือทรัพย์สมบัติใดๆก็ตาม มิได้หมายความว่า เผาส่งไปให้คนตายใช้ เพราะเห็นกันอยู่ว่า มันเป็นไปไม่ได้ จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเผากงเต็ก ก็เพื่อเตือนสติคนเป็น ให้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า คนเราเมื่อตายลง ก็ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้ แม้แต่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง หรือข้าทาสบริวาร สิ่งที่จะติดตัวไปได้ มีแต่บุญกับบาปเท่านั้น เรื่องนี้ ยังมีคนเข้าใจผิดกันอยู่มาก กลับเมืองไทยแล้ว ท่านพระครูช่วยสอนญาติโยม เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย พวกเขาจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง จะได้ไม่เอาเงินไปเผาทิ้ง ทีละเป็นแสนเป็นล้าน เอาเงินส่วนนั้นไปทำบุญทำกุศล แล้วอุทิศไปให้ผู้ตายจะดีกว่า ครับหลวงพ่อ ผมจะนำเรื่องนี้ ไปสอนญาติโยม โดยเฉพาะคนจีน ที่วัดผม มีคนจีนมาทำบุญเป็นประจำ ผมหมายถึงคนจีนที่บรรพบุรุษ มาตั้งหลักปักฐานในเมืองไทย พวกเขามีศรัทธาประสาทะกันดี ผมชอบคนจีน เพราะพวกเขาขยันทำมาหากิน หนักเอาเบาสู้ คนไทยเสียอีก ยังสู้ไม่ได้ เพราะคนไทยชอบสบาย เลยค่อนข้างจะเกียจคร้าน โบสถ์วัดป่ามะม่วง ก็สร้างโดยคนจีนนะครับ ชื่อกิมเหลียงกับกิมจือ มีหลักฐานฝังอยู่ที่ใต้โบสถ์ ผมเห็นภาพเขียนของกิมเหลียง กับกิมจือด้วย และแปลกนะครับหลวงพ่อ ที่พื้นโบสถ์มีหลุมเล็กๆมีน้ำขัง ผมลองเอาช้อนมาตักชิมดู ได้รสแปลกๆจึงตั้งปณิธานว่า จะต้องค้นหาที่มาของน้ำให้ได้ แล้ววันหนึ่งก็เกิดนิมิตที่หูว่า น้ำที่ขังอยู่ในหลุม เป็นน้ำที่อยู่ในบ่อน้ำทิพย์วัดไทยงัง เมืองสัวเถา ผมจะได้ไปพบในปี 2525 ซึ่งบัดนี้ ผมก็ได้มาแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามนิมิต เพียงแต่ผมยังไม่เห็นบ่อน้ำทิพย์ ท่านพระครูจะได้เห็นอย่างแน่นอน ประเดี๋ยวฉันเพลแล้ว ผมจะพาไปดูบ่อน้ำทิพย์ น่าแปลกนะครับ เวลาจะเกิดอะไรขึ้นกับผม มักจะมีนิมิตล่วงหน้ามาก่อน ไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นไปได้นะครับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดอย่างยินดี สำหรับท่านพระครู ทุกอย่างย่อมเป็นไปได้เสมอ เพราะท่านอบรมกาย อบรมจิตมาเป็นอย่างดี เพียงเห็นหน้าท่านครั้งแรก ผมก็รู้แล้วว่า ท่านไม่ใช่พระธรรมดาสามัญ ท่านมีอะไรที่พิเศษไปกว่า บรรพชิตรูปอื่นๆ ที่ผมเคยเห็น ผมก็มีความรู้สึกต่อหลวงพ่อแบบเดียวกันนี้ หลวงพ่อก็ไม่ใช่พระธรรมดา ที่ผมเคยพบ แต่เป็นผู้ที่อบรมกาย อบรมจิตมาอย่างดี ท่านพูดกับญาติโยมที่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยว่า โยมโชคดีที่มาพบพระสุปฏิปันโน หลวงพ่อรูปนี้ท่านเป็นพระที่น่าเคารพเลื่อมใส เพราะฉะนั้น จะต้องให้ความเคารพนบนอบท่าน จะได้เป็นมงคลกับชีวิต นี่แหละที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ในมงคลสูตรว่า สมนานันจะทัสนัง เอตัมมังคะละมุตตมัง การพบเห็นสมณะเป็นมงคล อันสูงสุด เมื่อมาพบมงคลแล้ว ก็ต้องนำมงคลเข้าตัว ไม่ใช่นำออก ท่านตั้งใจจะปรามโยมเสียมมิให้ต่อล้อต่อเถียงเจ้าอาวาสวัดไทยงัง เพราะจะไม่เป็นมงคลกับตัวหล่อนเอง โยมเสียมจึงพูดกับภิกษุวัย80 เศษด้วยภาษาจีนว่า หลวงพ่อคะ หนูต้องขอขมาลาโทษที่บังอาจเถียงหลวงพ่อ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอย่างนั้นอีก โปรดยกโทษให้หนูด้วย หล่อนกราบท่าน3 ครั้งอย่างสำนึกผิด สมภารวัดไทยงังยิ้มนิดๆอย่างผู้สูงอายุที่ใจดี ท่านพูดกับโยมเสียมว่า อาตมาขอชมเชยที่โยมมีความเห็นถูกต้อง ความเห็นถูกต้อง ย่อมนำไปสู่การกระทำ และการพูดที่ถูกต้อง อาตมารู้ว่า แท้จริง โยมเป็นคนฉลาด แต่ที่ว่าโง่นั้น เฉพาะเรื่องที่โยมเอาเงินมาเผาทิ้งเท่านั้น ต่อไปนี้ โยมก็เลิกเผาเงินทิ้งได้แล้ว จะได้ฉลาดหมดทุกเรื่อง ดีไหม ดีค่ะหลวงพ่อ โยมเสียมยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน และถือโอกาสถามท่านว่า หลวงพ่อคะ ผัวไม่ดีนี่ หย่ากับมันเลยดีไหมคะ ไม่ดี ผัวเมียต้องรักใคร่ ปรองดอง เป็นทองแผ่นเดียวกัน ลูกเต้า จะได้รู้สึกอบอุ่น ถ้าเลิกร้างกัน ลูกจะมีปัญหา แต่มันเลวนี่คะหลวงพ่อ มันกินเหล้า เจ้าชู้ เล่นการพนัน แล้วก็ไม่ทำมาหากิน หากพูดภาษาไทย หล่อนจะใช้คำพูดว่า ไม่ทำมาหาแดก แต่ภาษาจีนมีคำจำกัด หล่อนจึงไม่สามารถพูดเพื่อความสะใจได้ เจ้าอาวาสวัดไทยงัง ไม่พูดกับหล่อนตรงๆ หากพูดกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงว่า ท่านพระครูเห็นด้วยกับผมไหม สามีจะดี อยู่ที่ภรรยา ลูกๆจะดีก็อยู่ที่แม่ ถ้าแม่บ้านดีสักอย่าง สามีกับลูกๆต้องดี จะไม่มีเสียเลย เห็นด้วย 100% เลยครับหลวงพ่อ ลูกศิษย์ผมหลายคน ได้เป็นนายพลเพราะแม่บ้านดี ผมจึงตั้งสูตรว่า ถ้าภรรยาดีสามีเป็นนายพลได้ ถ้าภรรยาไม่ดีรับรอง สามีเป็นนายพลไม่ได้ ผมพิสูจน์มาหลายรายแล้ว ผมสอนลูกศิษย์เสมอว่า แม่บ้านที่ดี จะต้องมีความอดทน อดได้ทนได้ สามีเขาจะไปสำมะเลเทเมาที่ไหน ก็ช่างเขา เราต้องดูแลลูกให้ดีแล้วที่สามีเจ้าชู้ ก็ไม่ต้องไปตามให้เสียเวลา ปล่อยไปเลย จะไปเอาคนชั่วเข้าบ้านทำไม จริงไหมโยม ท่านถามโยมเสียม จริงค่ะหลวงพ่อ สามีฉันเจ้าชู้มาก เวลามีเงินไม่เคยมาให้เห็นหน้าเลย เงินหมดนั่นแหละ ถึงได้กลับบ้าน หน้าแห้งกลับมาเลย ถูกผู้หญิงไถเงินจนหมดตัว เงินไม่หมดเป็นไม่ยอมกลับ โยมหมวยถือโอกาสพูดบ้าง เพราะเป็นฝ่ายฟังมา2 วันแล้ว แล้วโยมทำอย่างไรล่ะ ชี้หน้าด่าตั้งแต่เข้าประตูบ้านมาเลยหรือเปล่า ท่านพระครูถามเพราะรู้ว่าสตรีที่มากับคณะนักท่องเที่ยวคณะนี้ มี2 คนทำดังเช่นกล่าว ท่านต้องการสอนพวกเขาทางอ้อม ฉันก็ไม่ว่าอะไรเขาหรอกค่ะ โตๆด้วยกันแล้ว คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งแต่50 ปี ย่อมรู้ดีรู้ชั่วด้วยตัวของเขาเอง ฉันจึงไม่ว่าให้เสียเวลา เขาจะไปจะมาก็เรื่องของเขา เราก็ทำหน้าที่ของเราไป ฉันดูแลลูก อบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนดี ไม่เคยทะเลาะกับสามีให้ลูกเห็น กับสามีฉันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พอเขามาบ้าน ฉันก็จะถามว่าทานข้าวมาหรือยัง ถ้ายังก็จะยกสำรับมาตั้ง ไม่เคยบ่นว่า หรือพูดจากระทบกระเทียบเปรียบเปรย แล้วก็ไม่เคยสอนลูกให้เกลียดพ่อ หลวงพ่อเชื่อไหมคะ ฉันทำได้อย่างนี้ ความดีเลยไปตกที่ลูก ฉันมีลูก5 คน ได้ดีหมดเลย คนโตเป็นนายแพทย์ คนที่2เป็นวิศวกร คนที่3กับคนที่4เป็นคู่แฝดกัน จบอักษรศาสตร์ ส่วนคนเล็กเป็นเภสัชกร เพิ่งจบเมื่อปีกลาย ฉันถึงได้มาเที่ยวได้ เพราะหมดภาระแล้ว ลูกๆเขาก็ลงขันกันเป็นค่าใช้จ่ายคนไหนเงินเดือนมากก็ให้มากหน่อย คู่แฝดที่จบอักษรศาสตร์เป็นผู้หญิง นอกนั้นเป็นผู้ชายหมด ต่อไปฉันก็จะมีเขย2สะใภ้3แต่อาจจะมีเฉพาะสะใภ้ก็ได้เพราะลูกสาวคู่แฝดเขาบอกว่าไม่อยากแต่งงานกลัวจะได้สามีแบบพ่อเขา พอมีโอกาสได้พูด โยมหมวยก็ตีตั๋วพูดอยู่คนเดียวประหนึ่งว่าจะชดเชยกับที่ไม่ได้พูดมา2 วัน ผู้ชายไทยเป็นแบบนี้กันมากหรือ เจ้าอาวาสวัดไทยงังถามท่านพระครู เพราะท่านจะต้องวินิจฉัยความอย่างยุติธรรม หากถามพวกโยมผู้หญิง พวกหล่อนคงจะช่วยกันพูดจนเกินความจริงไป เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง จึงพูดจากประสบการณ์ของท่านว่า ส่วนใหญ่เป็นอย่างที่โยมหมวยเล่ามาครับหลวงพ่อ นับวันผู้ชายไทยก็ขาดความรับผิดชอบลงไปทุกที มีพวกแม่บ้านมาปรับทุกข์กับผมมากมาย ผมก็แนะนำให้แก้ปัญหา ด้วยการมาเข้ากรรมฐาน บางคนก็แก้ปัญหาได้ เพราะปฏิบัติอย่างจริงจัง ส่วนคนที่มาปฏิบัติเพื่อแก้บน ก็ต้องผิดหวังกลับไป เพราะการปฏิบัติต้องทำอย่างจริงจัง จึงจะเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ถ้าทำจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำ แล้วก็เลิก ปัญญาก็ไม่เกิด เมื่อปัญญาไม่เกิด ก็หาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้ บางคนก็เลยกลายเป็นโรคประสาท บ้าบอคอแตก ไปตามกรรมของเขา แต่บางรายยิ่งร้ายไปกว่านั้นคือ หาทางออกด้วยการฆ่าตัวตาย คิดว่าสามีจะต้องเสียใจ แต่เท่าที่ผมทราบ สามีเขาก็อยู่กับผู้หญิงคนใหม่ สบายไป ลูกเต้าก็ถูกทิ้ง เพราะขาดทั้งพ่อทั้งแม่ ส่วนคนตายนึกว่าจะหมดปัญหา ที่แท้ก็ไปตกนรกหมกไหม ผมวิจัยมาแล้วนะครับหลวงพ่อ คนที่ฆ่าตัวตายต้องไปตกนรก500 ชาติ และเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะต้องฆ่าตัวตายติดติดกันถึง7 ชาติ จึงจะหมดกรรม การไปตกนรกเป็นผลของกรรม การฆ่าตัวตายติดติดกัน7 ชาติ เป็นผลของเศษกรรม ผมไม่เคยคิดฆ่าตัวตายเลย เพราะขนาดเศษกรรมก็ยังน่ากลัว ถึงป่านนี้ ท่านถือโอกาสสอนพวกโยมผู้หญิงที่มากับคณะท่องเที่ยว ซึ่งมีทั้งหมด 35 เป็นพระภิกษุ5 รูป คฤหัสถ์ชาย5 คน นอกนั้นเป็นสีกา ซึ่งมีจำนวนมากที่สุด โยมผู้หญิงจำไว้นะ อย่าไปฆ่าตัวตาย ต้องทำอย่างที่โยมหมวยทำ สามีเขาจะไปกินเหล้าเจ้าชู้ที่ไหน ก็เรื่องของเขา เราดูลูกให้ดี ลูกเขาจะได้มีกำลังใจ แล้วก็ไม่ต้องไปตามหึงตามหวง ให้เสียเวลา จะไปเอาคนชั่วเข้าบ้านทำไม ต้องเอาคนดีเข้าบ้านถึงจะถูก หมายความว่าอย่างไรคะ โยมเฮียวัย44ถาม หล่อนก็มีปัญหาเช่นเดียวกับโยมหมวย แต่ไม่ได้แก้ปัญหาแบบเดียวกับโยมหมวย นั่นคือพบหน้าสามีเมื่อไหร่ ก็ด่าเมื่อนั้น จนลูกๆตั้งสมญาว่า มาม่าจอมด่าแหลก ท่านพระครูรู้ความเป็นไปในครอบครัวหล่อน และท่านพอจะช่วยได้ จึงบอกหล่อนว่า ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง กรรมฐานคืออะไรคะ หล่อนไม่เข้าใจเพราะไม่เคยได้ยินคำคำนี้มาก่อน ถึงอาตมาบอกไป โยมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะกรรมฐานไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาบอกเล่า90กัน แต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติ อาตมารับรองว่า ถ้าโยมไปเข้ากรรมฐาน สามีโยมจะกลับร้าย กลายเป็นดีได้ ไม่มีทางหรอกค่ะหลวงพ่อ ไม่มีทาง คนอย่างสามีหนูไม่มีทางกลับมาเป็นคนดีได้ เพราะมันชั่วเสียจนชิน เรียกว่าความชั่วเข้าไปในตัวมันทุกขุมขน ไม่มีส่วนไหนในตัวมันที่ความชั่วจะเข้าไปไม่ถึง อย่าว่าแต่กรรมฐานเลย ต่อให้พระอินทร์ตัวเขียวๆมาโปรด มันก็ไม่มีทางดีได้ หลวงพ่อเชื่อหนูเถอะ จะเชื่อได้ยังไง ยังไม่ได้พิสูจน์ ต้องพิสูจน์เสียก่อนถึงค่อยเชื่อ เอาอย่างนี้นะ ให้โยมไปเข้ากรรมฐาน ตามที่อาตมาแนะนำ ถ้าสามีเขาไม่เปลี่ยน อาตมาค่อยเชื่อ ตกลงไหม ตกลงก็ได้ค่ะ แล้วหลวงพ่อจะรู้ว่ามันชั่วขนาดไหน จะชั่วจะดีเขาก็เป็นสามีเรา โยมอย่าเอาสามีมาประจานอย่างนี้ บาปมากรู้ไหม ได้ยินว่าบาปโยมเฮียชักกลัวจึงเลิกประจานสามี ท่านพระครูจึงถามเจ้าอาวาสวัดไทยงังว่า ที่เมืองจีนเป็นอย่างไรบ้างครับหลวงพ่อ สามีภรรยารักใคร่กลมเกลียวกันดีไหมครับ สมภารวัย80เศษตอบว่า เท่าที่ผมเห็นส่วนมากดี ผู้ชายที่นี่เขารับผิดชอบครอบครัว แล้วผู้หญิงก็ให้เกียรติสามี ไม่เอาสามีไปด่าให้คนอื่นฟัง ท่านไม่เห็นด้วยกับการกระทำของโยมเฮีย คนที่ถูกลูกตั้งสมญาว่า มาม่าจอมด่าแหลก ถึงกับหน้าจ่อยลงไปทันที ท่านพระครูรู้สึกสงสารจึงเปลี่ยนเรื่องสนทนาเสียทันใด ตกลงว่าฉันเพลแล้ว หลวงพ่อจะพาผมไปชมบ่อน้ำทิพย์ใช่ไหมครับ แล้วโยมที่มากับผม จะได้ไปชมด้วยหรือเปล่าครับ ท่านเอื้อเฟื้อมาถึงญาติโยมเพราะรู้ว่าสมภารวัดไทยงังจะให้เฉพาะบรรพชิตเข้าชมเท่านั้น ปกติเราไม่อนุญาตให้คนต่างชาติเข้าชม ผมก็เลยคิดว่า จะพาไปเฉพาะพระ ตอบอย่างเกรงใจ ต่างชาติที่ไหนล่ะหลวงพ่อชาติจีนเหมือนกันแถมยังถือศาสนาเดียวกันอีกด้วย โยมเสียมพูดด้วยภาษาจีนหวังจะเอาใจท่านสมภาร ผมว่าโยมเสียมก็พูดถูกนะครับหลวงพ่อ แล้วญาติโยมที่มานี่ ก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนทั้งนั้น นึกว่าเห็นแก่ผมสักครั้งเถิดนะครับ ท่านขอร้องพลางร่ายคาถา สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในใจ เมตตาคุณังอรหังเมตตา เมตตาคุณัง อรหังเมตตา ตกลงผมอนุญาต ที่อนุญาตนี่ ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ท่านหรอกนะ แต่ท่านเล่นว่าคาถามหานิยมในใจแบบนี้ ผมก็ใจอ่อนนะสิ สมภารวัดไทยงังพูดอย่างรู้ทัน ท่านพระครูจึงได้แต่ยิ้มเขินๆนี่ก็ใกล้เวลาฉันเพลแล้ว นิมนต์ฉันด้วยกันที่นี่เลย เชิญญาติโยมด้วย ถ้ามื้อเช้า กับมื้อกลางวัน ที่วัดมีบริการ แต่ถ้ามื้อเย็น ต้องไปทานที่โรงแรม เพราะที่วัด มีเลี้ยงแค่2 มื้อ ขอบคุณครับหลวงพ่อ พอดีผมก็ว่าจะพาลูกทัวร์มาขอทานอาหารที่วัด กลับไปจะได้รวยกันทุกคน หัวหน้าทัวร์รีบรับข้อเสนอ โยมจะรวยเป็นคนแรก เพราะอย่างน้อยก็ประหยัดไปหนึ่งมื้อ ใช่ไหม ท่านพูดตรงไปตรงมาจนหัวหน้าทัวร์รู้สึกกระดาก จริงสิ เขาต้องรวยเป็นคนแรก แม้จะเพียงมื้อเดียว แต่ก็ทำให้เขาประหยัดเงินไปได้หลายร้อยหยวน แต่ถึงอย่างไรวัดก็ไม่ขาดทุน เพราะเขารู้ว่า เมื่อคณะนักท่องเที่ยวรับประทานอาหารกันแล้ว ก็ต้องควักกระเป๋าทำบุญกัน ด้วยว่าไม่อยากเป็นหนี้สงฆ์ หลังเพลเจ้าอาวาสวัดไทงังก็พาคณะนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย ไปชมบ่อน้ำทิพย์ซึ่งอยู่ในโบสถ์ที่มีอายุถึง 1,200 ปี และได้รับการปฏิสังขรณ์มาหลายครั้ง จนแทบไม่มีวัสดุที่เป็นของเดิม หลงเหลืออยู่ ท่านพระครูสังเกตว่าเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกกันว่า กังไสนั้น มีลักษณะละไม้คล้ายคลึงกับที่ท่านพบที่ใต้พื้นโบสถ์หลังเก่า และเมื่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ทับลงไป ท่านก็ยังคงฝังไว้ที่เดิมให้เป็นสมบัติของแผ่นดินต่อไปในภายภาคหน้า ท่านคิดว่าสิ่งที่ขุดพบภายใต้พื้นโบสถ์นั้น จะต้องถูกนำไปจากวัดนี้ กิมเหลียงกับกิมจือคงเป็นคนถิ่นนี้อย่างแน่นอน บ่อน้ำทิพย์เป็นบ่อน้ำเล็กๆมีน้ำใสๆขังอยู่ เจ้าอาวาสวัดไทงังอธิบายว่าที่เรียกว่าบ่อน้ำทิพย์เพราะมีลักษณะพิเศษไปกว่าบ่อน้ำธรรมดา กล่าวคือบ่อน้ำธรรมดาจะต้องมีการขุดขึ้น และต้องขุดลงไปให้ลึกจนถึงตาน้ำจึงจะมีน้ำ แต่บ่อน้ำทิพย์เป็นบ่อน้ำตื้นๆไม่ถึงตาน้ำ และไม่บ่งบอกว่าเป็นบ่อที่ถูกขุดโดยฝีมือมนุษย์ ที่แปลกไปกว่านั้นคือน้ำจะอยู่ระดับเดิมตลอด ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้งหรือฤดูน้ำหลาก ถึงหน้าเทศกาลประชาชนพากันมาดื่มกินเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่น้ำก็ไม่เคยลดปริมาณลง ท่านพระครูรู้ว่านี่ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำทิพย์ คือน้ำของเทพยดา แสดงว่าวัดนี้มีเทพยดาปกปักรักษา ท่านจึงอุทิศส่วนกุศลให้เหล่าเทพยดาทั้งหลาย โดยกล่าวในใจว่า อิทังสัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา หลวงพ่อครับ ผมขออนุญาตชิมดูนะครับว่า รสชาติจะเหมือนกับที่อยู่ในโบสถ์วัดผมหรือเปล่า เมื่อได้รับอนุญาตท่านจึงหยิบช้อนออกมาจากย่าม และตักน้ำทิพย์มาดื่มหนึ่งช้อน เป็นอย่างไร เหมือนกันไหม สมภารวัย80เศษถาม ไม่ต่างกันแม้แต่นิดเดียวครับหลวงพ่อ คือคำตอบ